ต่อเนื่องนะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวนะคะก็ในตามสถานที่ต่างๆเนาะเพื่อที่จะได้พักทักทายสวัสดีอ้าวซ้ำเหรอคะ <laughs> อ๋อทักทายกับพี่แต้มนะคะ สวัสดีนะคะพี่แต้มนะคะพี่แต้มก็ทักทายกับคุณพ่อสุรอันนี้ก็ออกอากาศอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะยินดีต้อนรับเลยนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ คุณยื่นมือให้จับแล้วนะคะ น้องจูนบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะกับน้องปุ้ยวาสนาเนาะน้องจูนก็มีอีกหลาย ๆ ท่านเนาะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ คุณคำกองมะขันทีนะคะ บอกสวัสดีค่ะ คุณจารึมาศนะคะ ก็ คือกึกกึกกักกัก <laughs> ดีใจกับพี่ๆน้องๆเนาะได้ปลดล็อกแล้วนะคะนะก็ยังนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่านทานอาหารหรือยังคะนะคะ เย็นๆค่ำๆแบบนี้เนาะนะคะ จริงๆมันเป็น pattern ของไก่นะคะนะคะก็ นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะพี่ทัศนีสายบุญก็บอกสวัสดีคุณไก่ค่ะนะคะ ขอบคุณอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ เพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะรักๆทุกคนนะคะ love love เลยค่ะ เดี๋ยวขอไปดูข้างนอกนิดนึงนะคะ สวัสดีเล่นนะคะ พอดีเพิ่งเปิดโหมดมาเห็นทาง story ครับ ยินดีมากๆเลยนะคะคือไก่ก็คือแบบ น้องสายบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสุรพลนะคะ น้องจูนบอกว่าช่วงนี้หนูค่อนข้างจะยุ่งยาก มีเวลาไปหาอ๋อแบบโอเคแน่นอนก่อนนะคะ โอเคแน่นอนก่อน แต่ก็คือถ้าเกิดว่าเข้ามาอย่างนี้ได้อะมันก็ได้อะนะคะ เพราะว่าเอาเข้าหาตัวนั้นในตัวเราเองอะเปลี่ยนแปลงแบบนั้น ทีนี้พอนั่น <laughs> อันนี้ก็คือต้องระวังตัวเองอะก็คือแต่คือด้วยน้องจูนพี่สรพงษ์อะอยู่ข้างบนนะคะพี่สรพงษ์ก็บอกว่ายินดีให้จับมือได้แต่พี่สรพงษ์เขาไม่ได้เปิดโหมดนะคะจับใจให้กันแล้วกันนะคะพี่ไหวเนาะนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ น้องปุ้ยวาสนาวรรณพฤกษ์บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ไหวนะคะ พี่ไหวบอกแบบนี้ดีกว่าเนาะนะคะ อะไรที่เป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่เป็นธรรมชาติมันก็จะนะคะ คุณจารึมานะคะ น้องปุ้ยวาสนาบอกสวัสดีค่ะพี่สายนะคะ น้องสายก็บอกว่าสวัสดีพี่ปุ้ยวาสนานะคะ คุณพี่สุรพลขาพาก็บอกว่าสวัสดีครับนะคะ กับคุณสายด้วยนะคะ สวัสดีคุณคำกองขันทีมะขันทีขออภัยค่ะเราเข้ามาใหม่ๆเนาะก็เหมือนอย่างที่ไก่บอกค่ะ คือต้องศึกษากฎระเบียบเนาะนะคะ คือการที่พอมาเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ย เราต้องศึกษากฎระเบียบก่อนนะคะ อันนี้เน้นย้ำเลยทั้งหมดทั้งมวลน่ะเวลาที่เข้าไปที่อื่นน่ะ พี่ไก่จะระวังอยู่แล้ว อาจจะแบบ ทักข้างหน้า ทักข้างหลัง อย่างเงี้ยนะคะตามนะคะ ก็ นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะพี่ทัศนีสายบุญก็บอกสวัสดีคุณไก่ค่ะนะคะขอบคุณกำลังเก็บร้าน นะคะ แม่บ้านพาเลาะนะคะทักทายกับน้องมะละหวานนะคะสวัสดีคุณมะละหวานค่ะนะคะก็ไก่ทางไหนเนาะนะคะเพราะว่าไก่ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้ระบบจะส่งดีไหมเพราะไก่ก็เพิ่ง ขึ้นมาบนหน้าจอเหมือนกันนะนะคะน้องสายบอกสวัสดีค่ะคุณจูนค่ะนะคะก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยพี่แตนบอกว่าทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะนะคะ น้องมะระหวานก็ทักทายกับคุณพ่อสุรพลด้วยนะคะสวัสดีครับจริงๆแล้วนะคะแม้ว่าจะผ่านแล้วแต่ไก่ก็ยังจับมือกันไปนะคะเขาบอกว่ามีเพื่อนหนึ่งไม่ถึงร้อยนั้นน้อยไปมีเพื่อนพันตอนนี้ก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะคะเราก็ยังคนไหนที่ยังไปส่งกำลังใจให้ได้ก็ยังไปส่งกำลังใจเนาะนะคะ โอ้ยสวัสดีสุรพลก็บอกว่าสวัสดีกับคุณพี่สวัยสวัสดีครับนะคะน้องมะละหวานก็เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีครับสวัสดีนะคะป๋าเดชทวีแฟนเพจนะคะบอกว่าสวัสดีครับนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาทักทายพูดคุยเนาะนะคะในวันนี้วันที่11สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2568นะคะค่ำคืนนี้นะคะก็ยังเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะก็หลายๆปลดล็อกให้ตอนนี้แหละว่าดีใจด้วยเลยขอให้ปลดล็อกจริงๆโอ้คิดถึงทุกคนเลยนะคะท่านี้ ไม่ดี <laughs> แล้วจะพูดแปลกๆไปทำไมเนี่ย <laughs> นะคะพี่สุรพลคะพานะบอกสวัสดีค่ะพลบ้านเหนือนะคะสวัสดีครับคุณณวมนนะคะพอสุรพลบ้านเหนือก็บอกสวัสดีทุกท่านในห้องครับ คืออย่างหนึ่งเลยที่ไก่ตั้งหัวข้อไว้คือ การที่จะมา พูดคุยเนาะแบ่งปัน แล้วก็นะคะ ที่น้องชายมาทุกวันนี้โอ้ได้กำลังใจเยอะเลยนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้ฉะเชิงเทราฝนตกไหมคะนะคะ นะคะน้องมะละหวานก็บอกว่าสวัสดีนะคะ ทักทายสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะคะพ่อสุรพลก็ทักทายท่านหนึ่งก็ยังไม่ได้ค่ะอ๋อนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัยรถตู้ซิ่งนะคะสวัสดีครับคุณไก่ณวมนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังค่าในวันนี้เนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะก็อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ไก่มาเพื่อที่เราจะได้เดินทางที่ถูกต้องนะคะ ก็เป็นอย่างหนึ่งเลยนะคะคือการที่เราจะศึกษาได้คือศึกษากฎระเบียบก่อนนะคะน้องจูนพี่สรพงษ์อยู่ข้างบนนะคะพี่สรพงษ์ก็บอกว่ายินดีให้จับมือได้แต่พี่สรพงษ์เขาไม่ได้เปิดโหมดนะคะแจ้นะคะน้องสายบอกสวัสดีค่ะคุณจูนค่ะนะคะก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยพี่แตนบอกว่าทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะนะคะ ทำไมพี่ไก่อ่านนามสกุลพี่น้องสายไม่เคยถูกเลย น้องสายจะทักทายกับคุณพี่สุรพลค้าผ้านะคะสวัสดีค่อยสะดวกเนาะนะคะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ ไก่ก็จะบอกกับ ป๋าเดชว่าอย่างนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าทำไมพี่ไก่อ่านนามสกุลพี่น้องสายไม่เคยถูกเลย <laughs> น้องสายจะทักทายกับคุณพี่สุรพลค้าผ้านะคะสวัสดีแม่บ้านพาเลาะสวัสดีค่ะนะคะน้องปุ้ยวาสนาบอกสวัสดีค่ะแม่บ้านพาเลาะนะคะ ก็ทักทายกันเนาะนะคะวันนี้ก็อาจจะติดติดขัดขัดกันบ้างก็ คือ <laughs> ช่วงนี้ ฝนอาจจะห่างๆเนาะนะครับเพราะว่าแต่ว่าเมื่อคืนก็น้องสาวคนน่ารักนะคะวันนี้ว่าจะแวะเข้าไปหานะคะพี่ไก่ต้องไปตลาดนะคะน้องจูนนะคะเจษฎาพรแอนนะคะน้องสายบอกสวัสดีค่ะคุณจูนค่ะนะคะก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยพี่แต้มบอกว่าทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะนะคะ นิดนึงเนาะนะคะ น้องจาจารุมาทักทายกับน้องสายนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็ใน ทั้งหมดเลยที่ตัวเองต้องทำนะคะว่าเราควรที่จะทำยังไงเนาะให้ไปศึกษาก่อนนะคะคือไก่จะพูดทั้งหมดนะคะป๋าเดชทวีแฟนเพจนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาทักทายพูดคุยเนาะนะคะในใครนะคะที่มีมาให้นะคะในค่ำคืนนี้เนาะนะคะน้องปุ้ยวาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณคำกองมะขันทีนะคะ คือวันนี้อาจจะอ่านตามก็บอกว่าทักทายแม่บ้านพาเลาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะแม่บ้านพาเลาะก็ทักทายกลับมาที่พี่แต้มนะคะสวัสดีคุณตา น้องมะระหวานก็ทักทายกับคุณพ่อสุรพลด้วยนะคะสวัสดีครับจริงๆแล้วอะนะคะไม่ดี <laughs> แล้วจะพูดแปลกๆไปทำไมเนี่ย <laughs> นะคะพี่สุรพลคะพานะบอกสวัสดีค่ะผ่อนนะคะก็การที่พักผ่อนก็เป็นการชาร์จแบตไปในตัวนะคะก็การที่เราทำงานมาทั้งสัปดาห์ที่ไก่จะต้องสอบถามทุกๆคนเลยนะคะในช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้เนาะนะคะพี่ทัศนีสายบุญบอกว่าวันนี้มีอะไรจะเล่าไหมคะวันนี้ เปลี่ยนคำทักทายนะคะ น้องปุ้ยวาสนายังไม่ค่ะอ๋อพี่เมื่อกี้น้องปุ้ยบอกว่ายังเป็นแค่บางบ้านเนาะนะคะได้โอเคอ่านว่าอะไรนะ จำชื่อจำนามสกุลก็ไม่เคยได้เลยนะคะน้องปุ้ยวาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณจารุมาศนะคะพี่สวัยบอกสวัสดีค่ะพลด้วยนะคะทักทายค่ะนะคะน้องปุ้ยวาสนาทักทายกับคุณสุรพลสวัสดีค่ะนะคะน้องมะระหวานทักทายกับน้องปุ้ยวาสนานะคะสวัสดีครับพี่วาสนาอันนี้ก็ออกอากาศอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะยินดีต้อนรับเลยนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ คุณไม่เท่าไหร่นะคะตอนนี้ต้องวิ่งไปที่หมื่นแล้วนะคะเพื่อที่จะมุ่งไปที่แสนเนาะ นะคะเพิ่งจะเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะก็ พี่ทัศนีสายบุญนะคะก็บอกสวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะนะคะคือ30นาทีละตอนนี้ไก่ขออนุญาตดีกว่านะคะเพราะว่าดังมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาอีกเนาะนะคะ คือกึกกึกกักกัก ดีใจกับพี่ๆน้องๆเนาะได้ปลดล็อกแล้วนะคะนะก็ยังนั่ง เปิดบ้านเพื่อที่ทำการไลฟ์สดตรงนี้นะคะแต่ก็ได้ ตั้งใจแล้วว่าจะเปิดการนะคะพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็นะคะให้กำลังใจนะคะซึ่งกันและกันเนาะนะคะก็ค่อยสะดวกเนาะนะคะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ไก่ก็จะบอกกับ ป๋าเดชว่าอย่างนี้นะคะคือถ้าเกิดว่านะคะในวันนี้เนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะก็อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ไก่มา ทักอีกอย่างเงี้ยนะคะ